สองดอกเลยจ้ะพี่น้อง งัดนะมันนี่ เป็นคู่ด้วยพี่น้องดอกนะ พออีกจ้ะ พออีกเด้อค่ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวจ้ะ ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆค่ะพี่น้อง งามงาม สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ ค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ต่อ EP 2 กันเลยเด้อจ้า เพราะว่าดอกกระเจียวมื้อนี้ก็พ้อหลายอยู่จ้า มื้อนี้ก็พ้อมีดอกงามๆค่ะพี่น้อง จั่งใดสาวลินดาก็พาพี่น้องมาหากันต่อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาแหน่เด้อค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ไปรับชมนำกันต่อเลยจ้า งามอีหลีพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่ ดอกกระเจียวขาวจ้ะ กำลังจุ่มๆพี่น้อง หลายดีมื้อ แม่เพิ่นอยากจ้ะ เลยพากันมาหา พูดเลย พออีกจ้ะ ดอกกระเจียวขาวด้วยจ้ะ เอ้า พออีกจ้ะ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ พ้ออีกเด้อค่ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ ดอกสวยๆจ้ะ พ้อดอกกระเจียวขาวจ้ะ ดอกงามอีหลีพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวขาวอีกจ้ะ ดอกกำลังจุ่มๆเลยจ้ะ พ้อดอกกระเจียวอีกเด้อจ้ะ ขาดซ้ำเลย พ้ออีกจ้ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวจ้ะ พ้อดอกกระเจียวจ้ะ ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆค่ะพี่น้อง งามงาม พ้ออีกจ้ะพี่น้อง หลายอีหลีจ้ะมื้อนี้ สองดอกเลยจ้ะพี่น้อง งัดนะมื้อนี้ พ้ออีกจ้ะ อันน่ะ เดี๋ยว พอแล้วจ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวอีกแล้วจ้ะ พี่น้องนะ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ พ้อมานี่พ้อหลายอยู่ค่ะมานี่ คนก็หลายดอกกระเจียวก็หลายจ้ะมานี่ ไผมาก็ได้เบิดทุกคนเลยจ้ะ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องมันนะ อวบๆมาเลยจ้ะเนี่ย ดอกนี้อวบ เป็นคู่เลยพี่น้องดอกนี้ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ ดอกกำลังบาน พ้ออีกจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ ดึงง่ายอยู่จ้ะดอกนี้ กำลังจุ่มๆ มันก็แม่นเด้อจ้ะ จุ่ม พอแล้วจ้ะ พ้ออีกค่ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ ดอกนี่แดงงามงามจ้ะพี่น้อง พ้ออีกจ้ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวจ้ะ พ้ออีกค่ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ กะแม่นจ้ะ แดงงามงามดอกกระเจียว ทางบ้านสาวลินดาช่วงนี้ออกหลายเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะพี่น้อง พ้ออีกจ้ะพี่น้อง พ้ออีกค่ะ พ้อแล้วสะออนพี่น้อง พ้อเรื่อยๆจ้ะ ดอกนี้อีกจ้ะ พ้อดอกกระเจียวอีกจ้ะ จะกลับบ้านนะคะพี่น้อง มาหันไปเบิ่งแดงอยู่ เขาเลยแวะมาอีกค่ะพี่น้อง สะออนจ้ะ ผู้ใดมาก็ได้เบิดทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง ผลงานของสาวลินดาค่ะ มื้อนี้ก็ได้ดอกกระเจียวหลายพอสมควรค่ะ นี่ก็ได้เคิ่งกระหยังค่ะพี่น้อง กับคุหนึ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาแหน่เด้อค่ะ เพื่อให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ